ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้อยู่กับ Huawei Y เจ็ด พี ครับผม คลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมให้ดูนะครับ ก็เล่น Free Fire แล้วกัน เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้ได้ลองเล่น พับ จี Mobile เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed ก็เป็นโปรรายเดือนจากทางค่าย ดี แท็ก นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลยแล้วกัน Huawei Y เจ็ด พี นะครับ ราคาขายอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ตัวนี้จุดเด่นของเขาเลยก็คือได้แบต ห้าพัน ได้ตัวแรมมา สี่ ตัวรอมมา หกสิบสี่ นะครับ ก็ถือว่าเปิดราคามาดี แล้วก็ตัวตัวสเปคเนี่ยก็ให้มาดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เนี่ยครับ ความจำแบบเหลือๆเลยนะครับ แต่ว่าเขาให้มาเยอะขนาดนี้มันก็ต้องมีข้อพิจารณานะครับ ก็คือเขาไม่มีตัว Google Mobile Service นั่นเองครับ ก็คือพวกแอป YouTube พวกแอป Play Store Google Map เนี่ยเขาก็จะไม่มีมาให้ในตัวเครื่องนะครับ ถ้าถามผมว่ามันถ้าเราไม่ใช้ตัวนั้นอ่ะ สามารถใช้ทดแทนกันได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันมีมีแอปอื่นที่แบบสามารถใช้งานทดแทนกันได้นะครับ แต่ถามผมว่ามันเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม แน่นอนครับ มันไม่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับ ถามว่าทดแทนกันได้ประมาณไหนก็สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ อาจจะไม่ได้เต็มที่มาก แต่โดยรวมแล้วการใช้งานทั่วไปเนี่ยก็ถือว่าโอเคครับ ในเรื่องของการโหลดแอปนะครับ ก็โหลดผ่านตัวแอป Gallery แอป Gallery เนี่ยก็มีแอปต่างๆมาเพิ่มให้มากมายแล้วนะครับ แอปการเงินพวกธนาคารเนี่ยก็มาครบแล้ว ในเรื่องของตัวเกมเนี่ยก็มีเยอะในระดับหนึ่งนะครับ มาดูตั้งค่าหน่อยแล้วกันครับผม ตัวนี้ ซี พี ยู ของเขาเป็น MediaTek Helio พี สองสอง นะครับ ก็ตั้งค่าก็จะได้ประมาณนี้แล้วกัน ตัว พี สองสอง เนี่ยก็เป็น ซี พี ยู ที่นะเราคุ้นหูคุ้นตามาแบบ เพราะว่าเขาอยู่ในแบบหลายๆแบรนด์ก็ใช้ตัวนี้เนาะในราคาที่ไม่ที่ไม่แพงมากนะครับ ก็ใช้ตัว MediaTek Helio พี สองสอง เนี่ยก็เป็น ซี พี ยู ที่มานานในระดับหนึ่งแล้วแหละ ก็เก่าพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าถามถึงในเรื่องของการใช้งานโดยรวมเนี่ยก็ใช้งานได้อยู่แล้วครับ Facebook อ่าเล่นแอปโซเชียลมีเดียเล่น ไลน์ เนี่ยก็พอใช้ได้ครับผม แต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แบบ smooth จ๋านะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าเล่นได้ในระดับหนึ่งนะครับ นี่ อันนี้เป็นหน้ารวมพลนะครับ เมื่อกี้ก็รู้สึกหน่วงนิดนึงครับ ตอนนี้ก็ก็ยังหน่วงอยู่ แต่ว่าตัวกราฟิกเนี่ยก็ ตัวนี้ผมได้ลองสัมผัสมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ผมชอบตัวหน้าจอนะ หน้าจอเขาสวยดี แล้วก็ Feeling Touch เนี่ยเขาดีมากๆเลยครับ ได้แบตมา ห้าพัน ด้วยนะครับ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วถ้าถามผมว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถเอาไปลงพวกตัว Google Mobile Service เพิ่มได้ไหม ก็ต้องบอกว่าลงเพิ่มได้แน่นอนนะครับ ขนาดตัวแพงๆนะครับ ตัว พี สี่สิบ พี สี่สิบ Pro เนี่ยก็ยังยังใช้ได้เลยเนาะยังลงได้เลย แต่ว่าเราก็ต้องหาวิธีหาผู้ที่แบบเชี่ยวชาญให้เขาแนะนำให้เขาสอนลงแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ลองถามร้านค้านะครับ ว่าเขาลงให้ได้ไหม ถ้าในถ้าซื้อตามร้านแบรนด์ช็อปเนี่ยผมว่ายังไงแล้วพนักงานเขาลงให้ได้อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราต้องการนะ แต่ถ้าอยากลองใช้แบบเพียวๆเลยแบบไม่มีตัว Google Mobile Service อยากลองใช้ตัว Huawei Mobile Service ดูเนี่ยว่ามันจะเป็นยังไงก็ลองได้ครับ โดยรวมแล้วผมได้ลองมันก็อาจจะไม่ได้แบบสะดวกมากมายนะครับ แต่แอปใช้งานหลักๆเนี่ยก็มีมาให้ครบครับ U ไอ <laughs> จะพูดว่า YouTube <laughs> พวก ไลน์ Facebook เนี้ยก็มีมาให้ครบครับ เกม พับ จี Free Fire ก็มีให้ให้ได้ดาวน์โหลดครับ แต่ว่าตัว อาร์ โอ วี เนี่ย อาร์ โอ วี นะครับ ผมลองโหลดในตัวแอปที่เป็นแอป เอ พี เค นะครับ ก็คือเขามีให้ดาวน์โหลดนะ แต่ว่าพอจะติดตั้งอะครับ ก็คือติดตั้งไม่ได้ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นที่อะไร ก็เลยไม่ได้ลอง test นะครับ ก็ test แค่แบบที่เราดาวน์โหลดได้แล้วกัน โอ้โห ยังไม่มีของเลย ถอยถอยถอยโอ้ย ผมจะไปตรงที่ไม่มีคนแล้วกัน ตัวกราฟิกนะครับ กราฟิกโดยรวมถือว่าใช้ได้ไหม ใช้ไม่ได้หรอกมั้ง ยังไม่มีอะไร ต้องใส่เกราะอยู่เขาบอก กราฟิกโดยรวม จอสวยครับ จอสวย อันนี้ อันนี้จอสวยนะครับ ชมเลย อุ้ย ใครอะ เพื่อนเรา อุ้ย ตกใจหมดเลย <laughs> อุ้ย มีเห็ดกินด้วยครับผม กินสิครับ กินไว้ก่อนแล้วกัน อย่าเพิ่งมายิงฉันตายนะ ฉันยัง test ไม่ถึงไหนเลย เนี่ยกราฟิกโดยรวมถือว่าโอเคครับ พอได้ลองเล่นหน้าเกมแล้ว feeling การ touch เนี่ยก็ใช้ได้ในระดับหนึ่งครับ โอ้ หมวกเวลสามแล้วผม ก็เป็นสไตล์ของเขาเนาะว่าเนี่ย touch ประมาณนี้นะครับ พอได้ไหมอ่ะ ผมว่าก็พอได้อยู่นะ เพราะว่าตัวนี้ผมได้ลอง test พับ จี Mobile แล้วตัว พับ จี Mobile เนี่ยก็ทำออกมาได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับ อุ้ย คนอยู่ตรงนั้นเหรอ ไม่ไปนะครับ ถ้าคนอยู่เนี่ยผมไม่ไป เดี๋ยว test ไม่ครบ เนี่ยครับ ตัวกราฟิกตัวละคร เวลาวิ่งก็เนี่ยครับ เท้าก็จะลอยนิดนึง แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะ ท้องฟ้าต้นมงต้นไม้ ก็รายละเอียดก็มีมาให้ครบครับ ความลื่นไหลประมาณนี้พอได้ไหมครับ อุ้ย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 ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่นี่โอ้ยเกือบครับ โอ้โหผมโคตรกดดันเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยกลัวกลัวตายก่อน ไม่อยากโดดอีกรอบครับ จริงๆเลย ฟุบ โดยรวมโอเคไหมครับมาผมว่าใช้ได้นะโดยรวมเนี่ยโอเคเลยเนาะสำหรับคนที่ มีงบไม่เยอะมากนะครับเล็งมือถือไว้เนี่ยราคาประมาณนี้แล้วอยากจะเอามาเล่นเกมตัว Free Fire นะครับก็พอใช้ได้ครับตัว Free Fire ตัวนี้เนี่ย สามารถโหลดได้ในตัวแอป Gallery ได้เลยนะครับก็คือมีได้ดาวน์โหลดแบบปกติเลยไม่ต้องไปโหลดไฟล์ เอ พี เค มาตัวนี้เนี่ยก็โหลดใน แอป Gallery ของเขาได้เลยเหมือนตัว ไลน์ นะครับตัว ไลน์ ก็มีให้เราโหลดใช้งานได้ปกติเลยนะครับในตัวแอป Gallery ส่วนตัว Facebook Facebook ก็ยังไม่มีครับต้องโหลดเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค มาติดตั้งเอง ก็ตัวนั้นไม่ไม่ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าในตัวหน้าเบราว์เซอร์ของเขานะครับก็จะมีตัว ลิงก์ เว็บไซต์นะครับลิงก์ที่เราแบบจะไปโหลดตัวไฟล์ เอ พี เค เนี่ยเขาทำไว้ให้เลยครับมีสามเว็บมั้ง อ่าเราก็ติ๊กเข้าไปค้นหาติดตั้งแค่นั้นเองครับง่ายๆไม่ได้ยากเลย ตัวนี้นะครับเสียงลำโพงเนี่ยเสียงดังในระดับหนึ่งเลย เอ้าผมจะวิ่งออกนอกวงเหรอ อ้าวเพื่อนเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนอะ เบอร์สามอยู่ไหนอะเนี่ย โอ้ยเบอร์สามอยู่ข้างนอกครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาปืนหมด เอาสิเอาสิ โอ้โหปืนหมดครับ หมดตังหมด วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน ผมต้องวิ่งหลบอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้ โอ้โหเกือบครับเกือบไม่รอด ลูกกระสุนก็หมดด้วยมัวแต่โม้ครับไม่ได้ดูว่าเรามีปืนเยอะไหมมีลูกกระสุนเยอะไหมนะครับจะไปบวกกับเขา เนี่ยผมโคตรชอบเสียงไอ้เนี่ยเลยครับโคตรแบบ ดูฟังแล้วมัน <laughs> เร้าใจดีครับมันดูน่ากลัวดี อ่า พกปืนสั้นไว้ก่อนแล้วกัน ไอ้มีรถขับมีรถให้ขับครับเดี๋ยวลองไปขับรถให้ดูนะครับ จะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอหาปืนก่อนแล้วกันหาลูกกระสุนก่อน เกาะก็ยังไม่มีดีนะผมได้กินเห็ดไว้นะครับถ้าไม่กินเห็ดไว้เนี่ย น่าจะ เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> น่าจะจบชีวิตไปแล้ว ได้กินเห็ดไว้ก็โอเคหน่อย อ่ายังอยู่ในวงอยู่นะครับ โอ้โห จะตามมายิงอะไรนักหนาวะเนี่ย มาสิ มาสิ อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบ้านก่อนครับ ขึ้นบ้านก่อน ผมเชื่อว่ามันตามผมมาแน่นอน โอ้โห ทำไมเก่งขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมเล็งแม่นจังเลยวะ มาสิ เฝ้าเลยเนี่ย ห้านัดจะจอดไหม อ๋อ อยู่ข้างหลังครับ อยู่ข้างหลังเนี่ย เจอแล้ว เจอแล้ว อยู่ตรงนั้นเอง มาสิ มาสิ มาไหม ไม่มา โอ้โห ไม่เจ๋งนี่หว่า ลุยเลยไหมเรา บวกไหม บวกไหม บวกดีกว่า ห้านัด <laughs> เป็นไงล่ะครับ บวก โอ้โห เด็ดเลยครับผม ตายเลย ก็โอเคครับผม พอรู้เรื่อง รู้อาการครับ เล่นเกม Free Fire นะครับ สำหรับตัวผมเองแล้ว ผมมองว่า เอ้ย ใช้ได้ครับ ใช้ได้เลย ความลื่นไหล ความ smooth มี ตัวกราฟิกเนี่ย ก็ทำออกมาได้สวยในระดับหนึ่งเลย ก็แน่นอนแหละ feeling ในการ touch อาจจะไม่ได้สุดจ๋ามากเนาะ เพราะว่าในด้วยเงื่อนไขของราคานะครับ สเปคของเขาเนี่ย ก็ให้มาดีครับ ได้แรมสี่ รอมหกสิบสี่ ความจำเยอะๆ อย่างเงี้ยครับ เล่นได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ ในเรื่องของความร้อนนะครับ ความร้อนเนี่ยคุมได้ดีมากๆครับ ลำโพงเสียงดัง ก็โอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็ข้อมูลสำหรับคนที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ